สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะพาทุกท่านมารู้จักกับศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนตำบลในวงใต้ ซึ่งเป็นศูนย์ที่ได้รับรางวัล ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนดีเด่น ระดับจังหวัดระนอง ประจำปีพุทธศักราช 2563 ตามผมไปชมกันเลยครับ ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนตำบลในวงใต้ ตั้งอยู่ณ บ้านบุรีรัมย์หมู่ที่ 1 ตำบลในวงใต้ อำเภอละอุ่น จังหวัดระนอง มีนางสาวพรพิษทองพูนเป็นประธาน ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนแห่งนี้ เกิดจากการรวมตัวกันของพี่น้องเกษตรกร ที่มีความตระหนักถึงโทษที่เกิดจากสารเคมี เนื่องจากเกษตรกรส่วนใหญ่ทำสวนทุเรียน มีการใช้สารเคมีกันเป็นจำนวนมาก โดยทางศูนย์จะเน้นการใช้เชื้อราไตรโคเดอร์มาในการป้องกันกำจัดโรคที่เกิดจากเชื้อราในทุเรียน สมาชิกของศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชน จะมีการพบปะพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้ เกี่ยวกับโรคและแมลงศัตรูพืชที่ระบาดตามฤดูกาล เพื่อเฝ้าระวังและแจ้งเตือนการระบาดศัตรูพืชในพื้นที่ ทั้งยังร่วมกันดำเนินกิจกรรมต่างๆ เพื่อลดต้นทุนการผลิต เช่น การผลิตขยายเชื้อราไตรโคเดอร์มา การผลิตปุ๋ยหมัก นอกจากนี้สมาชิกทุกคนจะได้รับการตรวจปริมาณสารพิษในร่างกาย จากเจ้าหน้าที่สาธารณสุขในพื้นที่อีกด้วย
ตอนนี้เราก็มาอยู่กับพี่ๆนะครับสมาชิกศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนตำบลในวงใต้นะครับ ครับวันนี้เราจะมาถามนะครับว่าการรวมกลุ่มเป็นศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนเนี่ยมันมีประโยชน์อย่างไรนะครับ จากพี่ๆนะครับครับ
ได้ความรู้ค่ะ
อ๋อได้รับความรู้นะครับ
ค่ะ
ครับพี่ๆของพี่ละครับ
ได้ ทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนๆค่ะ
ครับได้มาทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนๆนะครับ ของพี่ละครับ
ได้รวมกลุ่มกันทำเชื้อไตรโคเดอร์มาค่ะ
อ๋อผลิตขยายไตรโคเดอร์มานะครับ
ใช่ค่ะ
ก็คือเป็นหลักเลยใช่ไหมครับที่เรามารวมกลุ่มกัน
ใช่ค่ะ
อ๋อครับครับของคุณพี่ละครับ
ช่วยได้ลดต้นทุนด้วยค่ะ
ลดต้นทุนนะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็มันจะเมื่อก่อนเราใช้สารเคมีเนาะมันก็จะอายุของสารเคมีเนี่ยเขาก็จะคุมได้แค่อาทิตย์เดียว
อ๋อครับ ครับ ครับ
ประมาณเนี้ยค่ะ แต่พอเราใช้เชื้อราไตรโคเดอร์มาตัวนี้แล้ว มันอายุของเขามันคุมเหมือนวัคซีนเลยอยู่ได้ถึง3 เดือนอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อครับ
แล้วพอเราใช้ไปนานๆเนี่ยสุขภาพของเราก็ดีขึ้นได้ด้วย
ครับ
แล้วเวลาเราตรวจสารเคมีในเลือดของทุกปีเนี่ยของสมาชิกของทุกคนเนี่ยก็จะปลอดภัยด้วย
ครับในช่วงนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมนะครับมาพูดคุยนะครับกับ พี่พรพิษแล้วก็พี่รัชนีนะครับในประเด็นของ กิจกรรมนะครับความพึงพอใจในการดำเนินกิจกรรมของศูนย์เนี่ยว่า ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนตำบลในวงใต้เนี่ยโดยพี่ประธานคือพี่พรพิษเนี่ยเขามีความรู้สึกยังไงนะครับว่าเขามีความพึงพอใจยังไงนะครับในการดำเนินกิจกรรมของศูนย์นะครับ
ค่ะก็พึงพอใจนะคะในการรวมกลุ่มในการจัดตั้งศูนย์นะคะแล้วก็ มีความรู้สึกว่าดีสมาชิกของเรามี ความสามัคคีในกลุ่มมีความร่วมมือเป็นอย่างดีในกลุ่มเวลาทำกิจกรรมก็จะมีความสามัคคีกันมากมากๆนะคะแล้วก็ การส่งเสริมนะคะอยากจะให้ทางเกษตรจังหวัดเนี่ยส่งเสริมผลิตภัณฑ์ชีวภัณฑ์ให้มากขึ้นในกลุ่ม
อ๋อครับ
ค่ะ
ครับผมงั้นเดี๋ยวผมก็จะฝากคำถามนี้นะครับไปยังพี่รัชนีนินละออนะครับหัวหน้ากลุ่มรักษาพืชนะครับว่า ทางสำนักงานเกษตรจังหวัดระนองของเราเนี่ยมีทิศทางหรือแนวทางนะครับในการที่จะพัฒนาศูนย์หรือกลุ่มนี้อย่างไรบ้างครับ
ค่ะสำหรับแนวทางในการพัฒนาศูนย์นี้นะคะ ก็จะพัฒนาศูนย์นี้เป็นศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนต้นแบบนะคะ ในด้านการจัดการศัตรูพืชแบบครบวงจรนะคะ ทั้งในเรื่องของการ ส่งเสริมการใช้สารชีวภัณฑ์แล้วก็ในเรื่องของการจัดการศัตรูพืชแบบผสมผสานนะคะ ให้เป็นแหล่งเรียนรู้นะคะ แก่เกษตรกรในชุมชนนะคะ รวมถึง เป็นเครือข่ายนะคะ แก่ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนอื่นๆในจังหวัดด้วยค่ะ
ครับผมวันนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับพี่พรพิษทองพูนนะครับประธานศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนนะครับแล้วก็พี่รัชนีนินละออนะครับ หัวหน้ากลุ่มอารักขาพืชจากสำนักงานเกษตรจังหวัดระนองเป็นอย่างสูงนะครับยังไงก็วันนี้นะครับผมก็ขอลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ